สวีดัสสวัสดีครับผมกลับมาพบกับผม Setsuna Kawaguchi อีกเช่นเคยผมกับเกม Smash Legends ครับผมซึ่งเมื่อวานคันวันที่ 22 ที่ผ่านมานี้ได้มีการอัปเดตตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าราพันเซล ซึ่งตัวราพันเซลนี้ ก็น่าจะมีต้นแบบอย่างดีมีต้นแบบมาจากเจ้าหญิงราพันเซลนะผม ซึ่งตัวของเธอนั้นใช้เส้นผมเป็นอาวุธของเธอนะผม ส่วนตำแหน่งของเธอผมจะเป็นสาย fighter เป็นหลักครับผม ใช่ครับตัวเธอเป็นสาย fighter ครับผม ซึ่งตัวของเธอนั้นจะได้จากตัวของเส้นทางเหรียญครับผมใช่ครับเส้นทางเหรียญได้ระดับ Gold League ขึ้นไปครับผม ใช่ครับ เธอใน Gold League นะฮะ นั่นก็แสดงว่าคุณต้องเริ่มคุณต้องฟาร์ม rank อีกเช่นเคยนะผมนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวของราพันเซลจะเป็นยังไงครับผม เรามารับชมกันเลยครับผม เอาละฮะเราก็มาลองกันเลยนะครับผม ซึ่งการโจมตีของราพันเซลนั้น จะขอกดเลยนะครับผม ซึ่งคือตัวของราพันเซลนั้นจะมีการโจมตีอยู่3จังหวะครับผมนะฮะ1 2ใช่ครับ ตัวของเธอนั้นจะมีการโจมตีที่3จังหวะครับผม แล้วก็ตอนกระโดดตีก็ประมาณ1ตอนกระโดดตีจะมีประมาณ1จังหวะ และตอนกระโดดและตอนที่เธอกระโดดตีอยู่นั้นสามารถใช้ skill ได้ด้วยครับผมเพื่อต่อ combo ครับผมใช่ครับ แล้วก็ตอนก่อนหน้าผาเธอก็มีการโจมตีแค่ครั้งเดียวผม แต่ว่าการโจมตีของเธอนั้นกว้างมาก ระยะโจมตีของเธอนั้นกว้างมากกว้างกว่าตื้อซะอีกครับผมในการโจมตีปกติปกตินะและตัวของเธอนั้นจะมี skill สอง skill ผม ซึ่ง skill แรกของเธอนั้นจะเป็นการใช้เส้นผมฟาดใส่ศัตรูใช้ศัตรูติด stun ครับผมใช่ครับใช้ศัตรูติด stun ได้ด้วย แล้วก็ถ้าหากใช้ตอนที่ศัตรูอยู่กลางอากาศครับผม ตัวของเธอนั้นจะใช้เส้นผมในการปั่นปั่นคู่ต่อสู้ครับผม ให้ knockback ไปนิดนึงนะผม เหมาะแก่การที่จะเอาไปขัดกับศัตรูมากเลยครับผมตอนที่อยู่บนกลางอากาศนะ แล้วก็ skill ulti ของเธอครับผม คือการตีเส้นผมลงพื้นเพื่อสร้างแรงเพื่อสร้างคลื่นกระแทกครับผมใช่ครับ ตัวของเออนะครับ ใช้เส้น เธอนั้นจะใช้เส้นผมของเธอเพื่อสร้างแรงกระแทกครับผมไปใส่อีกฝ่ายครับผม รอบตัวเลยล่ะ นะผม ซึ่งก็สร้างความเสียหายรอบตัวเช่นกันแถม skill นี้ยังดีมากตรงที่ว่าสามารถดีดพวกอีกสามารถดีดอีกฝ่ายให้กระเด็นตกผาได้เลยนะครับผม ใช่ครับ แล้วก็ตัวของเธอนั้นจะมี combo ของเธออยู่ครับผม ใช่ครับ ตัวของเธอจะมี combo อยู่ครับผม
You are busted.
ตัวของราพันเซลนั้นจะเหมาะกับ ทุกหมวดมากผมแล้วแต่คนสไตล์คนเล่นนะผมเหมาะกับทุกหมวดนะผมแล้วแต่สไตล์คนเล่นนะฮะทั้งระยะการโจมตีที่โคตรกว้าง แถมยังมี skill ที่ดีที่ปล่อยคลื่นพลังรอบข้างอีกถ้าเหมาะแก่การที่จะเอาไปช่วยเพื่อนมากครับผม ถ้าผมจะเป็นสาย fighter หรือเป็น sup fighter เพื่อให้เพื่อนได้เปรียบด้วยครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม แล้วก็คลิปหน้าจะมีตัวละครใหม่มาไหมผมก็จะมาแนะนำอีกครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นผม และไม่พลาดที่จะรับชมมัน อย่าลืมกด Like กด Sub และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ทั้งคลิปทั้งช่องผมนะฮะ เพื่อที่เพื่อนๆของทุกท่านนะผมจะได้ติดตามช่องผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับผมที่ใต้สคริปต์นี้ครับผม เพื่อที่เพื่อนๆของทุกท่านนั้นจะได้ติดตามความสนุกจากช่องผมไปอีกนานแล้วผม แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปของผมด้วยนะฮะที่จะออกตอนบ่าย 3:30ของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ สำหรับ part นี้ขอต้องบอกลากันไปก่อนครับผมซัมลี่ดาสวัสดีครับ เจอกันใหม่ผมแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนช่องผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะผม